ต่อไปสูตรที่สองชื่อว่าระถสูตร พระสูตรว่าด้วยเรื่องรถยนต์ รถสมัยโบราณส่วนใหญ่ที่ปรากฏชัดก็คือรถของพระราชาเวลาออกศึกต่างๆ เขาก็จะมี ธงปักไปด้วยในรถยนต์นั้นอย่างนี้ทำนองนี้ เทวดาก็ได้มาถามเกี่ยวกับเรื่องรถเป็นต้น มีคำถามอยู่4ประเด็น มีเรื่องรถอยู่ประเด็นแรกก็เลยชื่อว่าระถสูตร พระสูตรถามว่าด้วยเรื่อง อะไรเป็นเครื่องปรากฏ ของรถ หรือว่าอะไรทำให้ รถนั้นมีความโดดเด่นเป็นสง่าราศีมาจากที่ไกล เห็นชัดว่า รถกำลังวิ่งมาอย่างนี้เป็นต้น บาลีข้อที่ 72 เทวดาทูลถามว่า อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของรถ อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของไฟ อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของรัฐ อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของหญิง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ธงเป็นเครื่องปรากฏของรถ ควันเป็นเครื่องปรากฏของไฟ พระราชาเป็นเครื่องปรากฏของรัฐ พัสดาเป็นเครื่องปรากฏของหญิง ระถสูตรที่สองจบ นะเทวดาก็มาถามเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องปรากฏนะเครื่องปรากฏก็คือเห็นแต่ที่ไกลหรือว่า พอได้ฟังเสียง ได้รับรู้คนก็รู้จักกันดีด้วยสัญญาหรือว่าข้อมูลนั้นๆทำให้คนเข้าใจกันดีรู้จักกันดีเทวดาก็มาถาม4ประเด็นนี้พระพุทธเจ้าก็ตอบให้ตรงกับ ที่เทวดาถามอะไรก็ตอบอันนั้นให้ตรงประเด็นแล้วก็เป็นสัจธรรมเป็นความเป็นจริงด้วยจริงๆเครื่องปรากฏแห่งธรรมแห่งสิ่งต่างๆในโลกก็มีเยอะแยะนะแต่ว่าอันนี้ตอบเท่าที่เทวดาถามไม่ใช่ตอบเท่าที่พระพุทธเจ้ารู้นะพระพุทธเจ้ารู้เยอะกว่านี้มากแต่เทวดาเขาต้องการทราบแค่นี้ก็ตอบเท่านี้ นะครับ ก็มี4ประเด็นด้วยกันก็มีประเด็นที่1อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของรถ 2อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของไฟทำให้รู้ว่ามีไฟอยู่ตรงนั้นตรงนี้สัญญาณอะไร มองปุ๊บก็รู้ว่าไฟมีอยู่ตรงนั้น 3อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของรัฐคือประเทศนะว่าประเทศนั้นประเทศนี้ นะมีอยู่ในโลกใบนี้เขาด้วยนะอะไรเป็นเครื่องทำให้ปรากฏหรือว่าเป็นที่รับรู้แก่คนทั่วไป 4อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของหญิงนะผู้หญิงนะจะมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักผ่านใครนะอะไรเป็นเครื่องทำให้หญิงคนนั้นปรากฏมีชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าเป็น คนสูงคนต่ำยังไงเป็นต้นอย่างนี้นะครับ ก็พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบ4ประเด็นตามที่เทวดาได้ถาม ประเด็นที่หนึ่งธงเป็นเครื่องปรากฏของรถอันนี้ก็ให้นึกถึงรถสมัยโบราณสักหน่อยหนึ่งนะเนื่องจากพระพุทธเจ้าตอบตั้งแต่โบราณเทวดาก็เทวดาโบราณนะถ้าเทวดาปัจจุบันอาจจะถามอย่างอื่นก็ได้ถามเรื่อง AI ถามเรื่องคอมพิวเตอร์อะไรก็ไม่รู้นะแต่ยุคเก่าเขาก็ถามแบบคนยุคเก่าเราก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบตามเป็นจริงแล้วก็ความจริงนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาหรอกมันก็เป็นอย่างนั้นเสมอในความรู้สึกคนทั่วไปนะ ธงเป็นเครื่องปรากฏของรถอย่างเช่นในสมัยโบราณเนี่ยยิ่งปรากฏชัดก็คือ เวลาเข้าสู่สงครามเนี่ยเขาก็จะมีรถคันหนึ่งเป็นรถสำหรับมีธงมัดเอาไว้ว่าเป็นของฝ่ายไหนเวลาฝ่ายตรงข้ามมองเห็นปุ๊บก็โอ้นี่กลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะพระราชาองค์นั้น เมืองเจ้าเมืองนี้ออกรบแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็มองเห็นแต่ที่ไกลเลยทีเดียวก็คล้ายๆอย่างนี้ ก็เหมือนเรายุคนี้ธงก็ยังเป็นนำมาใช้อยู่ทั่วไปอย่างประเทศไทยเราอย่างนี้นะไปสู่สถานที่ราชการโอ้นี่สถานที่ราชการโน่นนี่นั่นเรามองปุ๊บเราก็รู้เพราะเขามีธงอยู่ข้างบนเห็นอยู่แล้วเป็นธงชาติไทย ถ้าไปต่างประเทศก็เหมือนกันแหละว่าไปแล้วนี่เป็นเขตประเทศไหนประเทศไหนเขาก็มีธงปักอยู่ว่าไปแล้วก็ใช้มาตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนนะมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่า ก็ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ใช้คนทำนะก็คนมาเกิดนะก็คนมันก็คนเหมือนกันเพียงแต่เปลี่ยนรูปลักษณ์บ้างเปลี่ยนเหตุการณ์สถานการณ์บ้างแต่ในความรู้สึกเนี่ย ธงก็ยังเป็นเครื่องหมายความปรากฏของรถของสิ่งต่างๆอยู่ดีอย่างนี้นะทำนองนี้ สองก็ ควันเป็นเครื่องปรากฏของไฟอันนี้ก็แน่นอนพอมีควันขึ้นมาทุกท่านก็คงรู้อยู่ในใจว่าโอ้ยสงสัยไฟไหม้ตรงนั้นแล้วบางท่านเห็นควันขึ้นมาควันดำเมี่ยมขึ้นมาเลยโอ้โหหนักแล้วทีนี้นะควันมากควันน้อยก็เรียกว่า แสดงถึงไฟใหญ่หรือไฟเล็กๆอะไรต่างๆไฟ ถ้าควันเล็กๆนิดนึงสีขาวๆก็ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ถ้าควันดำๆโอ้โหนะขับรถอยู่บนทางด่วนเงี้ยควันดำขึ้นมาเลย เบิ่มขึ้นมาเลยอ้าวชักตกใจแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็แสดงว่า ในใจของคนธรรมดาทั่วไปต่างก็รู้กันดีอยู่ว่าควันนี้เป็นเครื่องปรากฏของไฟ นะ เพราะว่าต้องมีไฟมันก็จะมีควันมีควันก็มีไฟในความรู้สึกของเรามันเป็นอย่างนั้นนะแต่บางทีควันบางอันมันก็ไม่ได้เกิดจากไฟก็มีนะ แต่ว่าโดยทั่วไปมันเป็นอย่างนั้นอยู่นะอย่างนี้นะครับ พระราชาเป็นเครื่องปรากฏของรัฐนะรัฐบางรัฐประเทศบางประเทศนี่ บางทีเราไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำไปนะไม่เคยรู้ว่าเขามีอยู่แต่พอพระราชาของเขาโผล่มาเอ้ามีประเทศนี้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะในยุคเก่าก็เรียกว่า การสื่อสารอะไรต่างๆมันก็ยากนะขนาดยุคนี้ว่าการสื่อสาร รู้ประเทศนั้นประเทศนี้เยอะแยะแล้วแต่บางทีก็ยังงงๆอยู่นะประเทศนี้อยู่ตรงไหนอะไรต่างๆแต่ถ้ามีผู้ปกครองเขามานะเป็นประธานาธิบดีเขามาเป็นกษัตริย์เขามาเนี่ยเป็นไงครับอ้าวมีประเทศนี้ด้วย <laughs> ก็ทำให้ประเทศเขาปรากฏขึ้นมานะประเทศเล็กประเทศน้อยเนี่ยก็ว่าไปแล้วก็ดูเหมือนเท่าๆกันนะถ้าพระราชาเหมือนกันอย่างเช่นของไทยเรานี่เป็นกษัตริย์ของอังกฤษของอะไรที่เขาใหญ่ๆเขาเป็นกษัตริย์อ้าวมาก็ใกล้เคียงกันประธานาธิบดีก็อ้าวประเทศเล็กประเทศใหญ่ก็ใกล้เคียงกันอย่างนี้เป็นต้นทำนองนี้ในความรู้สึกคนนะก็คือตัวประมุขของรัฐนั่นแหละตัวกษัตริย์หรือว่าตัวพระราชานั่นแหละ เป็นเครื่องปรากฏของรัฐจริงๆบางรัฐก็เท่ากับจังหวัดเดียวเองก็มีนะบางรัฐบางประเทศก็เล็กนิดเดียวกระจึงเดียวนะบางประเทศก็ใหญ่มากใหญ่โอ้ใหญ่จนจะนะจะเรียกว่าพื้นที่กินพื้นที่เยอะแยะนะอย่างนี้ทำนองนี้อย่างประเทศเราก็กลางๆเนาะในความรู้สึกของเราก็ว่าใหญ่ ใหญ่พอสมควรแหละแต่ไปดูแผนที่โลกเอ้า กระจึงหนึ่งประเทศไทย <laughs> นิดเดียวแต่เราก็ว่าเราใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> อย่างนี้พอไปเทียบกับประเทศอื่นเขาอ้าวอย่างนี้แต่ว่าประมุขของรัฐแต่ละที่แต่ละที่เขามีคนเดียวไงพอเข้าใจไหมนะอย่างนี้บางประเทศเขาเล็กนิดเดียวมีประชากรไม่กี่ล้านคนอย่างนี้นะ นี่เป็นประเด็นที่3แล้วที่เทวดาเขาได้ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นเครื่องปรากฏของรัฐหรือแว่นแคว้น เขตปกครองชุดใดชุดหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบพระราชาเป็นเครื่องปรากฏของรัฐผู้ปกครองหรือว่าประมุขของรัฐนั่นเองเป็น เครื่องปรากฏพระราชากษัตริย์ที่ปกครองในเขตนั้นๆในถิ่นนั้นๆถ้า องค์ท่านโผล่มานะเสด็จมาก็เป็นที่รู้ชัดว่าอ้าวมีดินแดนนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปพัสดาเป็นเครื่องปรากฏของหญิงอันนี้ประเด็นที่4คำว่าพัสดาก็คือสามีนั่นเองที่เทวดาเขาได้ถามอะไรเป็นเครื่องปรากฏของหญิงนะหญิงนั้นจะ เป็นตระกูลสูงตระกูลต่ำอย่างไรเวลาปกติเนี่ยเขาก็เป็นที่รู้กันตั้งแต่ยุคไหนๆมาก็คือเขาก็ดูตามสามีนะก็สามีนั้นเป็นเครื่องปรากฏของหญิงคนนั้นว่า เป็นอย่างไรบ้างเป็นใครนะคนนี้ภรรยาใคร นะสามีคนนี้ชื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะก็เหมือนกับเวลาทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะ กฎหมายต่างๆก็เพิ่งเปลี่ยนไปไม่กี่ปีเองนะแต่ก่อนก็ต้องอะไรเปลี่ยนนามสกุลมาใช้ตามเขาอะไรเขานะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถึงแม้จะ ไม่ต้องเปลี่ยนเขาก็เป็นที่รู้จักคุ้นเคยกันว่าอ้าว สามีคนนี้ภรรยาของใครนะอย่างนี้ทำนองนี้นะถ้า มีภรรยาแล้วภรรยาของใครล่ะคนนี้นะเขาก็ปรากฏตามสามีนะอย่างนี้ทำนองนี้ถ้าได้สามีดีก็ดูเหมือนจะเชิดหน้าชูตาสักหน่อยเนาะถ้าสามีไม่ดีก็กรรมใครกรรมมันก็พูด สามีไม่ดีก็เรื่องของมันก็ว่าไปแล้วแต่นะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยความรู้สึกของคนในนี้เราต้องพูดแบบกว้างๆนะ แบบความรู้สึกธรรมดาทั่วไปก็ หญิงเนี่ยก็ปรากฏตามสามีนะก็คือนี่ผู้หญิงคนนี้นะเป็น ภรรยาของผู้ชายคนนี้ ของผู้ชายคนนี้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 อะไรก็ว่าไปก็เหมือนที่เราเห็นกันทั่วไปนั่นแหละนะครับทำตรงนี้ นี่คือ คำตอบในรถสูตรที่สองที่มีเทวดาได้มาถามพระพุทธเจ้า4ประเด็นด้วยกันก็เป็นประเด็นทั่วๆไปแต่ก็เป็นความเป็นจริงที่เราฟังแล้วก็ตรงตามนั้นทุกประการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ เทวดาทูลถามว่าอะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของรถ อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของไฟอะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของรัฐ อะไรเล่าเป็นเครื่องปรากฏของหญิงพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าธงเป็นเครื่องปรากฏของรถ ควันเป็นเครื่องปรากฏของไฟ พระราชาเป็นเครื่องปรากฏของรัฐ ภัสดาคือสามีเป็นเครื่องปรากฏของหญิงรถสูตรที่สองจบนะเครื่องปรากฏก็คือทำให้มีสง่าราศีหรือว่าดูดีเป็นที่รู้จักด้วยสัญญาอันนี้อันนี้ด้วยสัญญาณนี้นี้นี้ทำให้เรารู้จักอีกอันหนึ่งนะ ด้วยเครื่องหมายคือควันเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามีไฟอยู่นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ